คนนะครับ
อ่ะ
ครับอ่ะแฟนมีครั้งแรกครับ
ถามถึงความรู้สึกวันนี้ก่อนเลย
โอ้ตื่นเต้นมากครับผมคือตอนแรกว่าเตรียมตัวมาดีแล้วแล้วก็คิดว่าจะไม่ตื่นเต้นครับผมวันนี้จะแต่ว่าพอมาได้แบบ blocking สถานที่จริงก็แบบ เพลงยากด้วยอะไรด้วยแบบก็กดดันแต่ว่า
เออ อืม
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ที่จริงเราเตรียมตัวมานี่พอสมควรแล้วเตรียมอะไรมาบ้างวันนี้ที่เราจะได้เห็นกัน
ก็เตรียมเพลงครับผมเป็นเพลงทุกเพลงที่ ในโชว์เนี้ยก็คือผมเลือกด้วยตัวเองครับผมเป็นการฝึกการร้องการเต้นครับผมซึ่ง
อ่า
ยากจริงๆแต่ละเพลงที่เลือกมาแต่ก็แบบ ครับผมก็เตรียมตัวมาสักระยะแล้วเราก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักวันนี้ก็ได้โอกาสเนี่ยมาโชว์ว่าให้ทุกคนเห็นว่าแบบการฝึกซ้อมของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ทั้ง part ร้อง part เต้นเป็นไงฮะส่วนที่ซ้อมมา
โอ้ ก็ดุดันอยู่นะครับ <chuckles>
เออ ที่จริงเราต้องเลือกchallenge ที่มันยากๆอ่ะถึงอื่นจริงๆแล้วมันก็เราแค่สร้างธีมความสุขให้แฟนคลับก็พอแล้วหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ คือผมอยากให้คนที่เขาตั้งใจมาดูผมได้อะไรกลับไปครับผมอยากจะไม่อยากทำลวกๆอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอยากให้ทุกคนที่เขา ตัดสินใจมาดูเราเนี่ยเขารู้สึกว่ามันคุ้มเงินมันคุ้มกับเวลาที่เขา มาดูเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เน้นร้องหรือว่าเน้นเต้นหรือเน้นโชว์อะไรพิเศษไหมคะ
เน้นทุกอย่างเลยครับ <chuckles>
เออ
อันไหนถนัดกว่ากัน
อะไรนะครับ
อันไหนถนัดกว่ากัน
โอ้โฮ ถ้าพูดตามความจริงก็ไม่ได้เต้นนานแล้วก็ขอเป็นร้องแล้วกันครับผม <chuckles>
จริงๆในทุก part ของงานโชว์เรามีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนความใส่ความเป็นตัวตนของเราไปเยอะขนาดไหน
จริงๆต้องเรียกว่าทุกโชว์อะใส่ความเป็นตัวตนของผมไปเยอะมากๆครับผมเพราะว่าคือ
อืม
ที่ครูสอนเราก็จำมาเป็นพูดเรื่องท่าแต่ว่าเรื่อง
อ่า
feeling เรื่องอะไรต่างๆอะเราใส่เพิ่มของเราเองเราอยากจะดูเป็นโนอึลก็คือเป็นเพลงเนี้ยในเวอร์ชันของโนอึลให้มากที่สุดครับผม
อ่าฮะ อ่า
อืม
วันนี้ทุกคนจะเห็นโนอึลในบทบาทอะไรบ้าง
ก็เรียกได้ว่าหลายลุกมากๆครับผมหลายลุกมากจริงๆครับ
เรื่องชุดเป็นยังไงคะวันนี้แฟนๆน่าจะคาดหวังอยากเห็นอะไรน่ารักหรือแบบอะไรอย่างจากเราเยอะอยู่นะ
โอ้โฮ
เออ
ก็เรื่องชุดก็บอกว่าก็เรียกได้ว่ามีหลาย mood ครับผมมีทั้งน่ารักมีทั้งแบบเท
เออ เออ่
แล้วก็มีแบบอุ๊ยไม่บอกดีกว่าเราไปดูเองในงานดีกว่าครับ <chuckles>
แต่ทุกคนเฝ้ารอติดตามเลยนะแฟชั่นของโนอึลเนี่ย
ก็รอ ของโนอึล
โอ้ใช่ผมเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วก็แบบ
อืม
แต่ละชุดก็คือแบบ คุยกับพี่สไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบอุ๊ยชอบชอบชอบชุดเลยครับผม
อ่าฮะ
คือออกมาว้าวหมดหรือยังไง
ชอบครับผมเป็นดูเป็นโนอึลดี <chuckles>
เออ อืม
วันนี้ได้มีโอกาสออกไปเช็คบรรยากาศแฟนๆรอบนอก
แอบ
ยังเลยครับ
หอบ้างหรือยังเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเพิ่งแต่งหน้าเสร็จ blocking เสร็จแล้วก็แบบ กินขนมแล้วก็แต่งหน้าครับ
<laughs> เออ
แต่ไม่ได้แฟนคลับมาให้กำลังใจเราเยอะ
แฟนๆมาเยอะมากเยอะมาก
เออวันนี้มันเยอะมากเลยนะ
รวม
เลย
โอ้โฮยังไม่
ทั้งของขวัญของอะไรที่แบบหอบกันให้เรา
เออเรียงเต็มเลย
แอบเห็นแอบเห็นมาในแบบ
เออ
Twitter อะไรอย่างงี้แล้วครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผม
อืม
เนี่ยขอบคุณแบบทุกแรง support ทุกความรักที่แบบทุกคนตั้งใจทำให้ผมนะครับผม
มันจะกลายเป็นแรงกดดันสำหรับในการทำงานไหมโนอึลในการ งาน
เป็นแรงกดดันไหมเหรอยิ่งเรารู้สึกว่ามีคนรักเรามากเราก็ ถามว่ากดดันไหมเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความกดดันมันเป็นสิ่งที่แบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้น
อืม
ในทุกๆวันอยากจะเป็นโนอึลที่เก่งขึ้นคือผมอะไม่อยากเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครผมอยากเป็นโนอึลผมคือโนอึลเพราะฉะนั้นน่ะผมขอเป็นโนอึลที่เก่งกว่าโนอึลในเมื่อวานก็โอเคแล้วครับ
อืม สำหรับ part
แสดงว่าวันนี้จะมีภาพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยสำหรับตัวโน
โอ
สำห้รับตัวโนอึล
อึลใช่ไหม
ใช่ครับ
อา guest รับเชิญ
เค้กเอาแขก
อุ๊ยพูดได้เหรอครับ
อุ๊ยหลายคนลุ้นไงแขกรับเชิญจะมีใครบ้า
ลุ้นนั่นแหละ
ก็
ง
เออ
แขกรับเชิญใช่ไหมครับผมก็มีคนที่ทุกคน
รู้อยู่แล้วล่ะ
คาดถึงหรือว่าคาดไม่ถึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า หลายคนคนที่คาดไม่ถึงนี่แหละจะเป็นใครอะไรยังไง
อุ๊ย <chuckles> รอไปชมกันเองดีกว่าครับผมเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
จริงๆแขกรับเชิญมีกี่คน
มีไม่เยอะครับผมใช่
อ่า
แต่ก็ปังๆทั้งนั้นเลยเนาะ
แต่ก็ปังๆหมด
ก็ใช่ครับ
เออแฟ
เออ
<chuckles>
นๆคือได้เสียงกรี๊ดแน่นอน100%
แน่นอนครับ
เห็นบอกว่า step ถัดไปของโนอึลหลังจากนี้เราจะได้เห็นความเป็นสายแฟร์เป็นเจ้าพ่อเทรนด์แฟชั่นมากขึ้นไหมฮะโนอึล
โอ้โฮครับผมด้วยความที่ base เดิมมันเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามแบบแต่งตัวอะไรครับผมมากขึ้น
จริงๆในการเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรเรามีส่วนในการออกแบบด้วยไหมโนอึล
มีครับผมผมคุยกับสไตลิสต์พี่สไตลิสต์แล้วก็แบบว่า เขาก็วาดกราฟเขาก็วาดคร่าวๆให้ว่าประมาณนี้นะแล้วผมก็จะแบบพี่ครับผมอยากให้มันมีอย่างงี้ได้ไหมครับขอแบบนี้เพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาใส่ความเป็นโนอึลเข้าไป
เสนอไอเดีย
ใช่ครับผม
มันมีสไตล์ที่เราชอบเป็นพิเศษ
มีครับผมชอบอะไรที่มันวิบวับๆแบบสีแบบจัดๆนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อ่ะ
ครับ
ฝาก
ฝากแฟนๆ
ฝากเชิญชวนแฟนๆที่
ขอบคุณแฟนๆที่มาให้ช่วย support เราเลยโนอึล
เออกำลังใจ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแฟนๆโบโน่ Magenta Babe ทุกคนนะครับผมที่คอยให้ความรักการ support มาโดยเสมอนะครับผมก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำให้เต็มที่จะเป็นโนอึลที่เก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าใครที่อยู่กับผมมาตั้งแต่แรกก็ยินดีต้อนรับเสมอนะครับผมก็ วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับก็ฝากส่งกำลังใจให้โนอึลด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคขอบคุณนนท์คร
ขอบคุณครับลูก
ขอบัคุณคร
บขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับั
บ
อ่ะภาพนิ่ง
เหมือนวันนี้จะมีคนเสียน้ำตาหรือเปล่า
เอาภาพนิ่งมา
อุ๊ย
หรือเปล่านะ
ไม่รู้
ตอนนั้นมีไหมโนน
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเรียงไปอย่างงี้
นี่
ใช่ครับเรียงไป
ด้วย
นี่นี่นี่
เลยครับ
เรียงไป
พี่นนท์ขอกล้องนี้หน่อยครับ
นี่
โอเคอ่ะกล้องนี้ครับ
ก็มาทางนี้
อ่าฝั่งโน้นนะครับ
ขอพี่โบกมือให้หน่อยนะ
โนอึลสัมภาษณ์พี่สื่อเสร็จแล้ว ก็จะไปโชว์นะครับแฟนมีตครั้งแรก ใช่
น้องเงินขอตรงกลางหน่อยค่ะ
เลยเรียกเลย
ขออันนี้เลยค่ะลูกหนึ่งสองสาม
เอออ๋อโอเค first meeting นะจ๊ะ
อันนี้ด้วยค่ะลูก หนึ่งสองสาม
ครับ
Meeting ตรงนี้ แล้ว
โซฮี
โอเค
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
เขาไม่สนใจเหรอเขาไม่สนใจคุณเหรอ
อะไร
ครับขอบคุณนะ
อ๋อ ได้ อะไรนะ อ่ะ
เดี๋ยวมุกไป
ต่อพี่หน่อยโนนจ๋าโนนจ๋า
ขออันนี้ได้ไหม